เซ้าซี้
สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับฟลุ๊ค ภูมิทรัพย์วงศาพิจารณ์ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วหลังจากที่ อี พี ที่แล้วเราบอกว่าเราจะมาสัมภาษณ์นักกีฬาทีมชาติ อี พี นี้เราได้เจอเขาแน่นอนนักกีฬาทีมชาติ Extreme ที่หลายๆคนน่ะรู้จักอยู่แล้วกีฬาเนี่ย เฮ้ยฟุตบอลมันก็เบื่อแล้วเราก็แตกแขนงไปนู่นไปนี่บ้างรอบเนี้ยผมว่าได้สาระล้วนๆเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยผมว่าหลายๆคนที่ดูอยู่อะชอบ แต่ อาจจะ แบบเพิ่งเคยเล่นเพิ่งเคยฝึกอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยเรามาเจอทีมชาติตัวเป็นๆระดับโอลิมปิกเลยนะ แต่ก่อนไปดูอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยครับ Bangkirk Online Channel รายการเซ้าซี้ก็กดเยอะๆก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเราไงทีมงานเรา มาทั้งหลายคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมมีกำลังใจทำงานต่อ อี พี หน้า มันมัน อี พี หน้ามันมันแต่ อี พี เนี่ยไปดูเขาก่อนทีมชาติอยากรู้ว่าเจ๋งแค่ไหน
ขอสักห้าร้อย sub
ห้าร้อย sub นะสำหรับได้เลยห้าร้อย
ได้ไหม
sub นี่ชื่นใจเลย อี พี เนี่ยห้าร้อย sub ชื่นใจเลย นะขอถือว่าขอ ไปเราไปดูกันพี่ ไป
คุณรอนานแล้วล่ะแล้วนี่จะเอาสเก็ตไปใช่ไหมเอาสเก็ตมาเปล่า
นี่ ออกมาเนี่ยดูดิ นี่รถเกียร์ผม เปิดเครื่องสตาร์ท นี่ไป
อะไรวะมาถ่ายไหม
ไปดิโอ้โหไปยืมเขาดิ
เซ้าซี้ เซ้าซี้
สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยครับผมฟลุ๊ค ภูมิทรัพย์วงศาพิจารณ์นะครับกับช่อง Bangkirk Online Channel นะครับรายการเซ้าซี้ อย่างที่เคยบอกไปใน อี พี ที่แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เออนักกีฬาทีมชาติอ่าแต่รอบเนี้ยเป็นนักกีฬาทีมชาติของกีฬาประเภทสเก็ตบอร์ดครับผมนี่เราอยู่กับพี่เจิมแล้วสวัสดีพี่เจิมอีกทีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่เจิมแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมได้ได้รู้จักพี่สักนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ผมเจิมครับ เป็นนักกีฬาทีมชาติสเก็ตบอร์ดครับ
อ่านี่นะครับก็คือเหมือนเป็นการสัมภาษณ์ในอีกรูปแบบหนึ่งของรายการเรานะครับผมก็วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสเก็ตบอร์ดล้วนๆเลยอ่าอาจจะมีสาระแล้วก็ความสนุกรวมไปกันนะครับผมเอ่อ ช่วยอธิบายเกี่ยวกับกีฬาสเก็ตบอร์ดให้กับเพื่อนๆได้รู้จักสักสักนิดนึงเอาแบบว่าพอพอสังเขปนิดนึงครับผม
อืม เอ่อสเก็ตบอร์ดนี่มันเริ่มต้นมาจากแบบจุดกำเนิดเลยนะมาจากประเทศอเมริกาก็คือคนเขาเล่นเซิร์ฟกัน
อืม อือฮึ
ตอนแรกแล้วพอคราวเนี้ยเหมือน บางครั้งมันไม่มีคลื่นเขาก็เลย คิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาให้มันเป็นแผ่นเหมือนแผ่นไม้กระดานแล้วก็มีล้อขึ้นมาเป็นแผ่นแบนๆเลย
อือฮึ อ่า อ่าฮะ
แล้วก็มันวิวัฒนาการจนมาถึงเป็นแผ่นรูปทรงแบบเนี้ยครับ
อืมก็คือก็คือตอนแรกคือเนี่ยคือเรียบไปเลยถูกไหมครับเรียบไปเลยแล้วที่
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ยุคก่อนเขาจะ สไลด์แบบแค่เข็นกันแบบเหมือนเล่นแบบเลี้ยวซ้ายขวากันแต่ว่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวนี้มันจะกระโดดได้
อืมคือเมื่อก่อนก็คือ
เริ่มทำท่าทำอะไรแบบมี motion ของมัน
อืม
เยอะแยะ
คือเมื่อก่อนก็คือเข็นเหมือนเป็นยานพาหนะเล็กๆป่ะใช่ไหมอ่าฮะอืมอืมตอนนี้ก็คือเหมือนแบบ
ใช่ครับใช่
เป็นยานพาหนะด้วยแล้วก็เหมือนแบบมีการเล่นท่ามีการแข่งขันกันประมาณนี้
อ่าใช่ใช่ ใช่
อืมแล้วเอ่อจุดเริ่มต้นของพี่จุดเริ่มต้น
เอ่อจุดเริ่มต้นเหรอ
ในการเล่นสเก็ตบอร์ดอืมตอนแรกเราชอบมันไหมชอบมันแบบเราเห็นแบบ
ตอนแรกเลยนะคือเอาเริ่มต้นคือผมอะอยู่สุราษฎร์ใช่ป่ะแล้วก็
อืม อ่าเป็นคนใต้ครับผม
คราวเนี้ยคนที่บ้านผมเขาแบบ ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วคราวเนี้ยผมก็เลยตามเขามาด้วย
อืม อืมมาเรียน
พอปุ๊บผมก็ เข้ามาอยู่ในซอยหนึ่งมาเช่าห้อง
อือฮึ อือฮึ
เช่าบ้านอยู่ในซอยซอยหนึ่งแล้วก็ดันไปได้มีเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ดันเล่นสเก็ตพอดีแล้วเราก็เอออยากลองเอ้ยมันเป็นยังไงวะ
อือฮึ อืม อืมอืม
ครั้งแรกเลยเหยียบปุ๊บล้มเลย
ล้มเลย <laughs>
<laughs> ก็เลยแบบเอ้ยเออมันน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืมอืมอืม
ลองขอขอยืมเพื่อนเล่นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืมอืมอืม
จนขอแม่ซื้อ
อืมตอนนั้นจำได้ไหมประมาณอายุเท่าไหร่
คราวนี้ ตอนนั้นเหรอผม
หลังจากที่เราคิดว่าจะเออจะมาจริงจังกับสสเก็ตบอร์ด
ตอนนั้นผมสิบสิบเอ็ดขวบสิบขวบประมาณเนี้ย
สิบเอ็ดขวบ สิบเอ็ดขวบผมยังน่าจะเล่นกองทรายอยู่มั้งสิบเอ็ดขวบ <laughs> อ่าครับผมแล้วก็
แล้วก็เขา
หลังจากขอแม่ซื้อสเก็ตบอร์ดปุ๊บ
เออแม่ไม่ให้
แม่ไม่ให้แม่เขาให้เหตุผลว่าอะไรพี่
<laughs> ก็เลยแบบ แบบจะไปเล่นทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมอืม
คือสเก็ตบอร์ดมันแพงไงพี่
อ่าฮะ
คือแต่ก่อนอะราคามันแบบสูงมากแบบ
อืม
ถ้า complete หนึ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยห้าพันหกพันเลยอะ
อืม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 
แล้วก็พ่อแม่ผมก็เลยแบบเออจะไปเล่นทำไมเอาเงินไปเล่นเกมดีกว่าไป
เอาเงินไปเล่นเกมดีกว่า
อะไร <laughs> แล้วเข้าคราวนี้คือแบบอันนี้พูดจริงๆเลยนะคือที่ผมอะแบบได้สเก็ตบอร์ดชิ้นแรกนี่คือ
<laughs> อ่าครับผม
เล่นการพนันเลย
เล่นการพนัน
ใช่มันเป็นแบบเหมือนตู้ม้าหยอดสล็อตคือแบบตามเพื่อนไปเลยเล่นแบบ
อืมอืมอืมหยอดอ่าอ่าอืม อืมอืมอืม
dark side ตามเพื่อนไป
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็แอบไปแอบแม่ไปเล่นแล้วก็เก็บเงินมาได้แบบสองพันบาท
อืมอืม
แล้วก็คราวนี้ก็ไปถามเพื่อนแบบเออมันมีแผ่นสเก็ตมือสองไหม
อืม
แล้วก็เพื่อนก็ติดต่อกับรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยให้เขาว่า
อืมรุ่นพี่
เออเนี่ยมันมีคนขายพอดีสองพันอะไรอย่างเงี้ยซื้อเลย
อืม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 อันนั้น
แผ่นเน่าๆเลยเป็นแบบ
ผุเลยปะ
ไม้เน่าๆทุกอย่างเน่าหมดเลยแล้วก็เอามาเล่น
เออ อืมอืมอืม
ใช่
อันนั้นก็คือสเก็ตบอร์ดแผ่นแรกของพี่
ใช่แผ่นแรกของผมเลย <laughs> คือแบบไม่ได้ได้มาง่ายๆเลย
อืมอืม ก็คือสตาร์ทจากตอนนั้นก็ประมาณ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดขวบจนถึงตอนเนี้ยระยะเวลา
ก็สิบสองปีละ
สิบสองปี
เล่น สิบปีสิบสองปีประมาณ
สิบสองปีอื้อหือก็ถือว่ามันก็ยาวนานเหมือนกันนะก็ถ้าถ้าเทียบกับนักกีฬาทั่วไปก็คือเป็นการฝึกซ้อมตั้งแต่อย่างผมอะเล่นกีฬาก็ประมาณเจ็ดแปดเก้าปีจนถึงตอนนี้ก็ยี่ยี่แปดแล้วก็ประมาณเกือบยี่สิบปีก็
ใช่ อืม
อืมก็คือกีฬาทุกกีฬาผมว่ามันก็เกิดจากการฝึกฝนแต่ละวันละวันละวันให้ทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นจนเราเก่งอ่าแล้วตอนนี้ก็คือตอนนี้พี่เจิมอยู่ในฐานะอะไรของของนักกีฬาเอ่อสเก็ตบอร์ดอะ
ใช่ครับ เออ ตอนนี้ก็บรรจุเข้าเป็นนักกีฬาทีมชาติชุดโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ครับ
โห
แล้วก็พยายามจะไต่ ranking ให้ถึงอันดับเพื่อที่จะเข้าภายในเข้าไปอยู่ในโควต้าโอลิมปิก
เออเขาวัดกันยังไงอะ
ตามจริงการแข่ง
แต่ละรายการ
เอ่อ ranking อะครับมันจะ หนึ่งงานแข่งเราก็จะได้คะแนน World Ranking ครับ
อืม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 
อืมถ้าเกิดเราอยู่ติดหนึ่งในสิบอย่างเงี้ย ranking คะแนนเราก็จะได้สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
คือวัดโดยคะแนนโดยรวมอะครับ แล้วก็เอามารวมกันในแต่ละสนามเงี้ยครับ
อืมอืมอืมแต่ละสนามอืม
แล้วก็ คิดรวมปุ๊บแล้วก็ ranking เราจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ มันจะเป็นอะไรประมาณเนี้ยพี่
ประมาณเหมือนแบบเก็บคะแนนแต่ละสนามมากกว่าแล้วก็มันแล้วก็มารวมอีกทีหนึ่งตอนนี้พี่อยู่ใน
ใช่ใช่ ใช่
ranking เท่าไหร่ของเขาเรียกว่าอะไรของโลกหรือของโอลิมปิก
เอ่อ ถ้าเป็น ของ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 โลกอะครับ
อ่าครับ
ใน World Ranking ก็จะอยู่ที่อันดับสามสิบสอง
ครับ สามสิบสองของโลก
ครับ
ผมถามเออขอถามนิดนึงอันดับหนึ่งนี่ประเทศอะไรครับ
เอ่อตอนนี้เป็นอเมริกาอันดับหนึ่ง
อเมริกาไหม อเมริกาอืม
แล้วก็ ญี่ปุ่นอันดับสองเจ้าภาพ
อืมอืม
ที่สามผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นบราซิลมั้งผมไม่ชัวร์
อืม ก็เท่ากับอยู่ติดใน top สามสิบของของโลกนี่ก็ผมว่าแม่งไม่ธรรมดาสุดยอดมากแล้วก็ขอถามนิดนึง เออเขาใช้อะไรในการวัดว่าแบบเราเป็นตัวทีมชาติ
เอ่อ
อืม
ก่อนที่จะเข้ามาใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
การวัดก็คือ การร่วมงานแข่งการคัดตัวเข้ามาคัดตัวทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือเขามีการเปิดคัดตัวด้วยอ๋ออืมอืมอืม
ใช่ครับ แล้วก็คัดตัวแข่งปุ๊บพอบรรจุมาในทีมชาติ
ครับผม อืม
แล้วก็แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แข่ง
อืมอืมอืม อืมก็เหมือนก็เหมือนเป็นการคัดตัวทั่วไปก็เหมือนแบบ
อ่าใช่
ทีมชาติเขาเปิดให้คัดตัวไอเราก็มา
เหมือนกีฬาทั่วไปทุกอย่างทุกกีฬาเลยใช่ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วตอนเนี้ยทีมชาติเรามีนักสเก็ตบอร์ดกี่คน
เอ่อทั้งหมดตอนนี้สิบสองมั้งพี่
สิบสองคน
ใช่พี่ถ้าไม่ผิดนะ
ก็คือเขา อ่าฮะสิบสองคนนี่ก็คือเขาก็จะส่งมีรายการต่างประเทศอะไรเขาก็ส่งไปหมด
ครับใช่ครับ
ก็เหมือนกีฬาทั่วไปเลย
ใช่ครับ
อืมอันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันมีนักกีฬาทีมชาติแล้วก็ส่งการแข่งขันด้วยเนี่ย ก็ถือว่า ด้านบวกด้านเอ่อความคิดด้านบวกของเราอ่ะ เอ่อก่อนที่เราจะมาติดทีมชาติกับหลังที่เราเอ่อมาติดทีมชาติเนี่ยมุมมองมันต่างกันไหมมุมมองของพี่อ่ะ
เอ่อ จำจริงด้านบวกทั้งก่อนและติดคือ
อือฮึ
เราได้เล่นสเก็ตตลอดเวลาคืออันนี้คือด้านบวกของเรา
อือฮึ อืม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง การเล่นสเก็ตเนี่ย มันสำคัญเลยนะคือ
อืม
มันได้เพื่อน
อือฮึ
แล้วก็เล่นอ่ะ มันอยู่กับตัวเองเยอะ
อืมอืมอืม
มัน มันจะทำให้แบบเออเราอยากเล่นท่านี้ถึงแบบ
อืม
เราเล่นไม่ลงเราจะยังไงเจ็บแผ่นตีขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือแบบเราพยายามที่จะเล่นท่าหนึ่งให้ลงอ่ะพอเวลามันเล่นลงขึ้นมาแล้วมัน
อืม
landing อ่ะ
อืม
เรารู้จะรู้สึกว่าแบบโอ้นี่แหละมันใช่ อืม
อืม
เนี่ยด้านบวก
ลึกซึ้ง
อันนี้คือแบบเสน่ห์ของสเก็ตบอร์ดจริงๆเลย
อืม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 
คือแบบสมมุติว่าเราหัดเล่นครั้งแรกนะแล้วเราเข็นไปได้อะแล้วเราลองหัด ollie อะ
อืม
แล้วแบบแค่แค่ ollie แล้วมันแบบรู้สึกแบบขึ้นนิดนึงอะ
อืมอืมอืม
เราก็ดีใจแล้วอะ
อืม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 แล้วส่วนมุมมองด้านลบของสังคมอะพี่คือเหมือนแบบคนข้างนอกอะเขามองเขามองพวกที่เล่นสเก็ตบอร์ดทั่วไปเนี่ย
แค่นั้น เออ
พี่คิดว่าเขามองเราในในด้านไหน
มันเอาจริงๆแล้วมันอยู่ที่ คนมองสังคมแล้วก็แบบรูปแบบการใช้ชีวิตของเด็กสเก็ต
อืม อือฮึ
ด้วยนะ
อือฮึ
ถ้า สมมุติว่าแต่ก่อนก่อนที่ผมจะมาติดทีมชาติอย่างเงี้ยผมอะ
อืมครับผม
ไม่คิดว่าจะเข้ามาแข่งอะไรร่วมรายการเลยคือผมจะเป็นคนที่แบบเล่นสเก็ตทั่วไปเล่นยันเช้าเล่นตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม อือฮึ อือฮึอือฮึ
คนเขาก็คิดว่าแบบเออพวกนี้มันติดยามั่วสุมกันหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือแบบเราแค่อยากจะเล่นอะ
อืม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  อืมอืม
อืมเด็กสเก็ตมันคือแบบเห็นอันนู้นน่าเล่นอันนี้น่าเล่นมันก็เล่นกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ส่วนเรื่องเกเรอันนี้มันก็มัน มันเป็นส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่ว่าจะคิดกันยังไง
อืม อืม เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่พี่ยังไม่ได้เข้ามาทีมชาติอะปกติพี่ซ้อมอยู่แถวไหน
เออแต่ก่อนครั้งแรกที่ผมหัดเล่นเลยก็ ในซอยบ้าน แล้วก็คราวนี้เพื่อนก็ชวนออกมาเล่น
อืม
ที่มันเป็นสนามครั้งแรกนะมันเป็นเออ เขาเรียกว่าอะไรวะวงเวียนสิบสามห้าง
วงเวียนสิบสาม
อยู่ตรงไอเนี่ยวัดบวรอ่ะ
วัดบวรนิเวศ
ข้างหลังข้าวสาร
อ๋ออ่าอ่าอ่านึกออกนึกออก
อ่าตรงสเวนเซ่นคือตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบลานโล่งๆเลย
อืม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 
แต่ก่อนแล้วก็จะมีแบบอุปกรณ์วางอันชิ้นหนึ่งเป็นแบบเหมือนเป็นโต๊ะกับราวเหล็ก
อ่าอ่า อือฮึ อืมอืมอืมแล้วก็อ๋อแล้วก็ไปซ้อม
แค่เนี้ย แล้วก็เล่นกันยันดึกยันค่ำ
อ
ทุกืวันอะไรครับ
ม อืมอืมอืมเรื่องอาการบาดเจ็บ กีฬาสเก็ตบอร์ดอะต้องมีอยู่แล้วผมว่ากระโดดมั่งขาหักมั่ง คิ้วแตกมั่งอะไรมั่ง อาการบาดเจ็บของของพี่ที่รุนแรงที่สุดในชีวิตในการเล่นสเก็ตบ็อร์ด
ก บาดเจ็บบาดเจ็บรุนแรงสุดก็ ข้อพลิก
ข้อเท้าพลิก
ใช่ครับประมาณ เดือนหนึ่งกว่าจะหายสองเดือนก็คือแบบบวมเลยทุก
อืม
ขาแบบเดินไม่ได้ขยับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อันนี้ไปหาหมอปกติทั่วไปหรือว่าเรารักษาด้วยตัวเราเอง
เอ่ อ ตอนนั้นไม่หาหมอครับเป็นคนดื้อแล้วก็ใช่แล้วก็
เป็นคนเดอร์เออ
ประคบน้ำแข็งประคบร้อนประคบเย็นไปเรื่อยๆแล้วก็นวดเอาเด็กสเก็ตมันแบบมันจะมีความแบบดื้อรั้นนะพี่แบบมันจะไม่ค่อยไปหาหมอไม่ค่อยทำอะไร
อืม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  เออเออ อืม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  หลังจากที่เราบาดเจ็บเนี่ยเราเคยคิดที่จะเลิกเล่นไหมแบบว่าแม่งเล่นไปแม่งก็เจ็บตัวว่ะเล่นไปทำไมวะอืม
เออ มันไม่ค่อยนะมันเหมือนแบบ เราเล่นท่าเนี้ยแล้วแบบเรารู้สึกแบบ อยากเล่นให้มันลงแล้วแบบพอปุ๊บแม่งเจ็บขึ้นมา เชี่ยเดี๋ยวแม่งหายปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยกลับเล่นใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
อืมเราไม่มีความคิดเลยนะในหัวเลยนะว่าแบบเราจะเลิกเล่นว่ะแม่งเจ็บตัวเนี่ยไม่มีเลยในหัว
อ๋อไม่มีถ้าเรื่องเรื่องความคิดเลิกเล่นว่าถ้าเจ็บเราเลิกเล่นนี่ไม่มีเลยครับ
เรื่องเลิก อืม อืมอ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็ได้คุยกับพี่เจิมมาพอประมาณแล้วผมเนี่ยก็มือใหม่สำหรับกีฬาสเก็ตบอร์ดเนี่ยพี่พอจะแนะนำเอ่อสำหรับน้องๆหรือ หรือคนที่เขาสนใจในกีฬาเนี่ย
โอเคครับ
สามารถจะแบบว่าไปซื้อตัวสเก็ตบอร์ดแบบมือใหม่เลยอ่ะ
อ่าโอเคก็สเก็ตบอร์ดนะครับก็คือ
อืมพี่สามารถ
basic อะพื้นฐานก็คือสเก็ตทุกอย่างมันจะเหมือนกันหมดจะ
อืม
ต่างกันแค่ไซส์ของบอร์ด ถ้าเกิดเป็นเด็กหน่อยก็จะไซส์เล็กหน่อย
อืม อืม
พื้นฐานแต่ถ้าอย่างเป็นพี่
ฟุก
พี่ฟุก
ครับผม
เราก็แนะนำเป็นแบบเหมือนของผมเลยครับใช้อันนี้ได้เลย
อืม อืม
ก็มันจะมีส่วนประกอบสเก็ตบอร์ดมันก็จะมี truck ซึ่งเป็นตัวโยกเหมือนโช้คอะครับซ้ายขวาอะไรเงี้ยอ่าเลี้ยวได้แล้วก็ล้อกับลูกปืน
อ๋ออ่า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  อืมฮึ
อืมเหมือนมอไซค์ทั่วไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีตัวบอร์ด
แล้วก็ ครับแล้วก็ตัวบอร์ด อืมฮึ
ข้างบนนี้มันจะเป็นเหมือนกระดาษทรายอะเวลาเรายืนมันจะทำให้เราเท้าเรามีความกระชับมากขึ้นติดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออ่าอ่า
ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดแบบคนที่แบบไม่เคยเล่นเลยหรือว่าแบบมือใหม่ก็
อืม
เล่นแผ่นสเก็ตแบบผมเลยก็ได้
อืมอืมอันนี้คือไซส์มาตรฐานอยู่แล้ว
ซึ่ง ซึ่งไซส์มาตรฐานเหมือนกัน
โอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็เริ่มอยากจะลองแล้วว่ากีฬาสเก็ตบอร์ดอ่ะมันมีเสน่ห์อย่างที่อย่างที่พี่เจิมเขาว่าหรือเปล่าผมขอไปลองหน่อยนะ มาพี่
อ่ะไป
ครับผมตอนนี้แล้วก็มาถึงช่วงจะให้พี่เจิมเนี่ยสอน basic การขึ้นบอร์ด ง่ายๆสำหรับมือใหม่รวมถึงตัวผมด้วย ดูพี่เจิมโชว์ไปหนึ่งที
โอเคครับ อันดับแรกเลยก็อยู่ที่เรา เลือกข้างก่อนว่าเราจะใช้ทางซ้ายหรือทางขวานำเวลาเตะบอลหรือเวลาเราวิ่งไปอย่างเงี้ยเราจะหยุดเราหยุดฝั่งไหนก่อน
อ่าฮะ เออ เออ
ของพี่หยุดฝั่งไหนก่อน เตะบอลข้างไหน
ข้างขวาแต่ผมถนัดเอาซ้ายขึ้นอ่ะ
ข้างขวา อ่าถ้าเอาซ้ายขึ้นก็เอาซ้ายนำแบบนี้ เอาตัวมาข้างหน้า
อ๋อถ้าขึ้นฝั่งนู้นใช่ไหมโอเค
ใช่ ขึ้นมาแบบนี้
ครับผม
วางวางเท้าหน้าบนน็อตน็อตมันจะมีน็อตสี่ตัวอยู่อย่างงี้อ่าวางปิดน็อตไว้เหลือนิดนึง
อ่าฮะ อ่า ต้องเอียงแบบพี่ด้วยป่ะข้อเท้า
แล้วก็เอียงเอียงด้วยต้องเอียงให้มันแบบสี่สิบห้าองศา
โอเค อ่าโอเค
พอคราวนี้ปุ๊บเท้าหลังยืนบนน็อตแบบนี้
อ๋อ
อ่า ยืนไว้กดตัวไว้แล้วก็
อ่าเก่งไว้ ขึ้นมา
เอาเท้าหลัง
อ่าโอเค
ดันขึ้นมาโอเค เริ่มแรกอย่าเพิ่งถ่ายก่อนเราแค่
อ๋อเอาขึ้นให้ได้ก่อนใช่ไหม
ขึ้นมาเหยียบก่อนแค่นี้
โอเค
แล้วก็การ balance เราอยู่ที่การย่อ พอขึ้นไปปุ๊บเรารู้สึกเสีย balance ปุ๊บเราย่อย่อลง
อ๋อ
แค่นี้
โอเค
ลองดู อืม
ย่อย่อย่อ
อ่า โอเค ย่อลงย่อลงก่อน
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ถูกป่ะพี่
โอเค คราวนี้ย่อลงครับย่อลงอ่า
อ๋อแบบโยกได้
เออ แล้วก็ตั้งตัวให้แบบตรงกับบอร์ดอะไรอย่างงี้ ลองทำท่าทำท่าทำทรงกันทำทรงอ่า
ได้ป่ะ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยเฟี้ยวอ่ะอ๋อ
โอเค
มันมีแบบโยกอย่างงี้ด้วยใช่ป่ะ
อันนี้คือโยกเวลาเราโยกแบบเอ็นข้างหน้าข้างหลังมันคือการเลี้ยวครับ
อ๋อ
โอเคครับ
อ๋อถ้าอย่างงี้ก็คือเลี้ยวไปทางนี้ถูกป่ะถ้าเราก้มอะไรเงี้ยมันก็เลี้ยวอย่างนี้
ใช่ โอเคคราวนี้เราจะลองเริ่มไถกันดู
ไอ้เพิ่งเอาตอนลงก่อนดีกว่า
ตอนลงเอาขาขาขาหลังลงก่อนเหมือนเดิม อ่า
อ๋อโอเค
โอเค
โอเค
คราวนี้เริ่มไถ
พอได้พอได้แล้ว
เราจะวางเท้าไปปลายเท้าอย่าเลยบอร์ดแบบเนี้ย
อ๋อโอเคถ้าไถใช่ไหมถ้าไถเราไม่ต้องเอาเลยโอเค
โอเค ใช่ครับ แล้วก็มองข้างหน้าไว้ไหล่ตรงกับข้างหน้าแบบนี้
อือฮึ
เวลาไถเราก็ใช้เท้าหลังดัน ปุ๊บแล้วก็ขึ้นมายืนเหมือนตอนยืนเมื่อกี้
อ่าโอเค
อ่าพอพอไถปุ๊บ ขึ้นมายืนเราย่อไว้เลย
อ่าโอเค
โอเคครับ
ไถยืนย่อ
โอเคอ่าลองดู
ไถยืนย่อ
แล้วก็ไหล่หน้า มองไปข้างหน้าตั้งไหล่หน้าให้มันตรงๆไว้
อ๋อคืออย่างนี้เลยเหรอคือตรงไปอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่มันจะช่วยเรา balance อ่าเท้าเท้าไถไถอย่างนี้ ไถไปข้างหน้า
เกือบฉีก
เอาเอาเท้ากระเถิบเข้ามาหน่อยเท้าเท้านี้กระเถิบมาตรงนี้นะ
อ๋อ
อ่ามันจะช่วยดัน โอเคลองดันดูอ่า แล้วลองย่อไว้ครับ โอเค อ่าลองวางเท้าไถไหม อ่าลองถ่ายดู อ่าย่อไว้ย่อไว้ <laughs>
ขออีกที
โอเค นั่นแหละเริ่มได้แล้วพี่
ใช่เหรอ
เออแบบนี้แหละ ลอง อ่า โอเค เข็นดูเข็นดูพี่ คราวนี้ลองทำเอง
ครับผมหลังจากที่ได้ลองยืนบนบอร์ดแล้ว
เป็นไงพี่
ขากับฉีกเมื่อกี้โอ้โห กล้ามเนื้อขากับฉีก
แต่ก็
ครับผม
ยืนเข็นรู้สึกไงบ้างพี่
ก็
ตอนที่เราอ่าใช่
มันต้องใช้ balance อะเนาะใช้ balance แล้วก็เขาเรียกว่า ก็ balance อะส่วนใหญ่แล้วก็มีเลี้ยวมีอะไรด้วยก็เก่งอะส่วนขานี่โหเก่งเลยอะ ก็เดี๋ยวให้พี่เจิมเขา ไปโชว์ โชว์ท่าเท่ๆ เราไปดูกัน
โอเค
ครับผม
จัดไปครับ
เซ้าซี้ เซ้าซี้
ครับผมก็หลังจากที่ผมได้ไปลองแล้วนะกีฬาเนี่ยก็ผมผมว่า สำหรับมือใหม่อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าผมเนี่ยลองเล่นดูแล้วแบบ มันไม่ถนัดอ่ะ เหมือนเหมือนได้ให้พี่เจมไปเตะบอลกับผมอ่ะก็เตะผมถูกป่ะแล้วถ้าแบบ
โดนหมดอะ
แต่ถ้ามันเล่นสเก็ตเนี่ยผมว่ามันก็มันก็อยู่ที่คนรักอ่ะถ้าใจเรารักเราเล่นทุกวันทุกวันผมว่ามันก็น่าจะชินแต่นี่มันมันคือครั้งแรกของผมไงอ่าอ่าสุดท้ายเนี่ยพี่เจมส์ผมอยากให้พี่ฝากอะไรเกี่ยวกับ เรื่องกีฬาสเก็ตบอร์ดอะนะแล้วก็สังคมที่เขามองเราในอาจจะด้านบวกบ้างด้านลบบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากน้องๆนิดนึงครับผม
เออ เออก็ อยากจะบอกว่า ตอนนี้กีฬาสเก็ตบอร์ดมันเป็นกีฬาที่บรรจุอยู่ในโอลิมปิกแล้วครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงคนที่มองเข้ามา อยากจะให้รู้ว่าแบบ ไอ้แผ่นแบบสเก็ตแบบเนี้ยมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบเราเล่นกันเสเพธรรมดา
อืมอืม
ที่แบบคนอื่นมองหรือใครจะมองว่ามันจะแบบแย่เป็นแบบมั่วสุมอะไรยังไงคือแบบมันมาไปจนถึงระดับโลกกันแล้วอะครับ
อืม
อยากจะให้แบบ หันมาลองมองข้างในลึกๆนิดนึงแล้วก็ ส่วน อยากจะฝากคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ตอนนี้
อืม
หรือที่หัดเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกท่ามันไม่ได้เล่นได้เลยครับมันเริ่มจากจุดเริ่มต้นแล้วก็ความชอบกับความพยายามที่เราแบบ
อืม
อยากจะเล่นกับมันอะไรครับ
อืม
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่สนุกอย่าเล่น
ก็คือต้องใจรักจริงๆใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อืมอืม โอเคก็อย่างอย่างที่พี่เจิมเขาพูดไปนะครับว่าก็คือกีฬาเนี่ยทุกๆอย่างมันก็มีการเออเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นนะเนาะก็คือ อันดับแรกเลยดีกว่า อันดับแรกก็คือใจรักก่อน แล้วเราก็ลองลองเล่นลองเล่น แล้วก็เอ่อทำการฝึกฝน ฝึกซ้อมทุกวันทุกวันทุกวันจนเก่งขึ้นเก่งขึ้น ผมว่าการฝึกซ้อมทุกวันอ่ะทำยังไงยังไงยังไงมันก็ต้องเก่งขึ้นอยู่แล้ว ไม่มีแบบซ้อมวันที่สี่วันที่ห้าแล้วมันจะอ่อนกว่าเดิมไม่มีทางอ่ะใช่ไหมอ่าครับผมก็สุดท้ายนี้ก็
ใช่ครับ
ฝากกีฬาสเก็ตบอร์ดไว้ในไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะครับ กีฬาเนี่ยอย่ามองว่ามันอยู่ในด้านลบซะทั้งหมด
ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่ากีฬาเนี่ยไปถึงระดับโอลิมปิกแล้วนะครับผมครับผมก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่เจิมครับฝากช่องทางของพี่หน่อยว่าผมได้ข่าวว่าจะเปิดสอนเอ่อกีฬาสเก็ตบอร์ดเหมือนกัน
แล้วก็ ครับก็ อยากจะฝากช่องทางทางเอ่อ Instagram ชื่อ South Jerm นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องติดต่อก็เบอร์โทรอะไรก็ทักมา ดี เอ็ม มาใน ไอ จี ได้เลย แล้วก็
อือฮึ
จริงๆผมอยากจะสอนสเก็ตบอร์ดมานานแล้วแหละ แต่คือ ไม่อยากตอนนั้นไม่อยากสอนเพราะว่าอยากซ้อมเยอะกว่าสอนก็เลยไม่สอนแต่ก่อนเคยเป็นครูแบบสอนแบบ
อืม
four board อะไรอย่างงี้มาแล้วก็
อ่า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 
อยากจะลองกลับมาสอนดูเพราะว่าแต่ก่อนผมแบบกว่าจะเล่นสเก็ตแบบ ollie ได้เข็นได้ก็เป็นเดือน
อือฮึ
อยากจะให้แบบเด็กรุ่นใหม่ที่แบบเอออยากจะเล่นให้มันเป็นเร็วกว่าเดิม basic ขั้นพื้นฐานมัน
อืม
มีความคล่องกว่าเดิมให้รู้
อืมอืมอืม
รู้จักสเก็ตบอร์ดเยอะมากขึ้นนะครับ
อือฮึอือฮึ
ครับผม
ครับผมครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่เอ่อช่อง Bangkrirk Online Channel นะครับรายการเซ้าซี้ ครับผมยังไงวันนี้ผมก็ผมกับพี่เจมส์ครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆท่านผู้ชมก็เห็นแล้วแหละผมว่าผมมาไปได้ เตะบอลเหมือนเดิมนี้แหละ
ถ้าแบบไปเทียบกับพี่เขา คิดว่าไง
เตะบอลก็เสร็จผมอะบอกตรง
ไม่ใช่เล่นสเก็ตอะ
นิดหน่อย ผมมาเพิ่งเป็นนิดหน่อย
โชว์ไหมเดี๋ยวโชว์
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
ซ้อมก่อน
ไปซ้อมก่อนเดี๋ยวดูแล้วกัน
จะขึ้นขึ้นนู่นไหมขึ้นขึ้นขึ้นแรมเลยไหม
เห็นตรงนู้นปะ เห็นปะ เห็นตรงนู้นปะ
ไม่ได้
ผมไม่ไปหรอก กลัวคอหัก อีกทีได้ปะ
เซ้าซี้